มาดูภูพานเฮครับ นี่ ตาเนอตาเนอตาล มาดูภูพานพ่อครับภูพานเฮภูพานเฮ นี่ครับ สวยแล้ว ใส่ปูนขาวโรยๆหน่อยนะพ่อ ครับ ภูพานเฮ
หมู
สวนพ่อยามนะครับตัวนี้ นี่ฮะของสวนนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ภูพานเฮระยะ ตัวนี้ปลูกเอาลูกครับปลูกเอาผลผลิตนะครับ 4x4 นะครับถ้ามีพื้นที่มากกว่านี้ก็ได้ครับ นี่ฮะตัวนี้ โอ้มีน้ำด้วยโอ้แตกใบนะครับตอนนี้ มาดีเหลือเกินครับนี่โอ้สวยงามครับ นะครับเนี่ยมาดูภูพานเฮ อยู่ บ้านทับกระบือนะครับ หมู่2นะครับ ตำบลสำโรงอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ปลูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปสืบหาก่อนว่า มีใครมีหรือยังพ่อ ยังไม่มีนะพ่อบอกว่ายังไม่มี ครับ โอ้ รู้สึกยังไงครับกับพืชตัวนี้ครับ
โอ้ดีดี
ดี
ดีมาก
ครับก็ดีกว่า
เป็น
ก็อาจจะเป็นทางเลือกนิดนึงเดี๋ยว
มันกินได้ทุกอย่างนะกินเป็นลำก็กินได้ผลก็กินได้
ครับ
เป็นยาฆ่าเชื้ออะไร ไล่ยุงอีก
ครับไล่ยุงเองครับนั่นโอ้นี่ครอบไว้นี่
นี่ลำโซ่อันนี้
โอ้นี่ครับ ถ้ามันลอยมันจะมีรากขึ้นมารากอากาศนะพ่อก็รีบกลบมันนะครับ ครับวันนี้ก็ภูพานเฮก็จะไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>